ฉันเคยฉันแบบไม่แต่งไม่เป็นอะ
เปิดเอา สายฝออย่าเลย
อย่าเลย ไม่ได้จริง
หมวยอินเตอร์
ชมพูกับส้ม พี่ฉันจะพิมพ์ search ว่าพี่สาวจีน โอเคปะแล้ววันนี้ฉันมีผู้ช่วยคือซุงสตาร์วินมาช่วยกันแต่งนะคะ เพราะว่าคืนนี้เรามีไลฟ์สดกัน
ผมจัดการเอง
พี่สาวจีน
จอกมาก
เล็บ เอ้ย เราต้องเขียนก่อนว่าเล็บ เล็บแต่งหน้าพี่สาวจีน อะไรอ่ะ
ตู้เก็บเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์แล้วก็
เฮ้ย จริงเหรอ
มีมีไฟด้วย
ต้องตื่นเต้นปะเฮ้ย ขอบคุณ
ปลอมมากมึงเอาเสลดจากคอออกมา
ซุงกูเจ็บเอ้ยซุง
การอย่าไปยอมอย่าไปยอม
ขอบคุณ ขอบคุณครับ มา เล็บแต่งหน้าพี่สาวจีน เฮ้ย ไม่ได้มีเน็ตปะเนี่ย
มีเปิดให้เหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นเปิดได้เลย ซุงครับ เปิดไม่ได้
เปิดให้แล้ว
ทุกคน เอาเข้ามาใกล้หน่อยโอเค ไหนอะเปิดให้ก่อน
โอ้ย อะไรเล่า มึงเสิร์ชผิดช่องไง
ชมพูเหรอ โอเค ชมพูก็ได้ อยากกินหลัดผักว่ะ
ผัดผักเหรอ่ะ
<laughs> อยากกิน อยากกินมาม่าเผ็ด เฮ้ย เราทำมาม่าเผ็ดกันปะ แบบเผ็ดแบบเผ็ดชิบหายเผ็ดแบบน้ำตาไหล
เอาปะล่ะ
เอาปะ
มึงกินปะล่ะ
กูกิน สีชมพูเหรอ โอเค ได้ดิ เล็บพี่สาวจีน แต่งหน้าพี่สาวจีน
มาม่าเผ็ดเหรอ
ซุง ซุงเลือกเลย วันนี้หน้ากาต้องเป็นพี่สาวจีนเท่านั้น ซุงเลือก
เลือกอะไรอ่ะ
ซุงเลือกซุงอยากได้แบบไหนอะ
อยากได้แบบธรรมชาติ
พินแม้พิน
พินเลยพินเลส
เธอเลส
พินเลสพินเลส
ซุงเอาแบบคนนี้ไหม
การ์ดแต่งอะไรก็สวยไปหมดละ นี่คือคำที่การ์ดอยากได้ยิน
งั้นกูไม่แต่ง
ก็ไม่ต้องแต่งเลย
อุ้ยไม่เอาวันนี้แบบขอแบบสวยๆหน่อย คือมันต้องมีเวลา แต่วันนี้มีเวลาไง คือจริงๆวันนี้ไลฟ์สดตอนเที่ยงคืนเนี่ย เราเหลือเวลาอีกบานเลย ส้ม ชมพู ส้ม ชมพู ส้ม ชมพู งั้นให้ซุงเลือก ซุงว่าการ์ดแต่งโทนส้มหรือชมพูดี
รวมกันดิ
ขอร้อง
เป็น เป็นชมส้ม
ซุงขอร้อง เอาอันไหน เร็ว ชมพูหรือส้ม
มึงก็ครึ่งหนึ่งเป็นชมพูครึ่งหนึ่งเป็นส้ม
ไม่เอา มึงกูไลฟ์สดเที่ยงคืน
ก็เที่ยงคืนไงมึงลบหน้าเด็กสี่ห้ารอบ
ไม่ลบ เหนื่อย
มึงแต่งรอบหนึ่งก็ชั่วโมงกว่า
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
ยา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 
ซุงเร็วเลือกหน่อย นี่ไหม
มึงบอกเขาเกาหลีแต่มึง search จีนนะ
อ้าวอันนี้หน้ากู มึงมึงมึงดูหน้ากูก่อน
ว้าย
ทุกคนไฟดับ
อ้าว
ทุกคน
โอเค
โอเคฉันกลับมาแล้ว เฮ้ยนี่แม
นี่ไงไม่เอาเนี้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่แม
นี่ไง
เออนี่แคปเลยแคปเลย มา
อาจจะต้องฝึกการ์ดให้แบบใส่คอนแทคเลนส์
หรือสั่งมาเลยไหม
จริงเหรออ่ะ
เฮ้ยมึงไม่เอากูใส่คอนแทคเลนส์ไม่เป็น
กูกูมีวิธีใส่ กูไป search วิธีใส่มาแล้ว
ทุกคน เราจะแต่งหน้าโทนนี้กันเลิศปะ
เลิศสวยสุดละ
โอเค
คือแต่งเสร็จมึงก็ไปอยู่แทนรูปเขาเลย
โอเคเดี๋ยวพี่
มั่นมั่นไว้มั่นไว้
พี่จะเป็นอันนี้วันนี้นะโอเคปะแล้วเป็นกำลังใจกันไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เฮ้ยคนนี้สวยว่ะหรือกูไปทำหน้าแบบนี้ดีวะ คือได้เลยอะหน้าเนี้ย
ไม่มึงแค่ใส่คอนแทคเลนส์
เออ
เอามาละกดให้
ไม่กูว่ากูต้องทุบหน้าก่อน ตอนเนี้ยทุกคนพี่มีหนึ่งคำถามใครที่ดูไลฟ์สดพี่บ่อยๆอะหรือว่าแบบติดตามพี่อะทุกคนเห็นแบบในคลิปปะหน้าพี่มันบานขึ้นใช่ปะ
ใช่
เออ
การ์ดการ์ดน้ำหนักขึ้นกิโล มันก็คงเป็นเรื่องปกติ
ฮะ ทุกคนว่ามันบานขึ้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วทุกคนว่า พี่แบบว่าไปทุบให้หน้ามันเล็กดีไหม
เจ็บนะ
ไม่เจ็บหรอกโอ้เขาทุบกันเยอะแยะทั้งบ้านทั้งเมืองทุกคนว่ามันพี่ไปทุบให้หน้ามันแบบ เล็กลงดีไหม แล้วแบบ
อุ้ยมีกระจกให้ด้วย
ให้มันดูมีความเอางี้มึงคือกูไม่มีนี่แล้วอะไม่มี
เนี่ยตรงเนี้ยมึงหายไปแล้ว
หายไปแล้วอะไม่เป็นเหนียงแล้วอะ
ปกติก็เป็นเหนียงมาตั้งนานแล้ว
เออ เฮ้ยมีกระจกให้ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคมาเราจะเริ่มเลยเราจะเริ่มเลย เดี๋ยว วอร์มมือก่อน
วอร์มมือคืออะไร
แบบนี้สวยจริงเหรอคือไอซุงอ่ะบอกพี่เว้ยไอซุงบอกพี่การว่า มึงไม่ต้องทำหรอกเพราะว่าหน้าอ้วนอ่ะมันมันดูแบบ
กลมหมวย
ดูกลมดูหมวย ส่วนนี่ไม่ครับรู้สึกมัน
การ์ดมันจะทุบหน้าให้เล็กแบบเล็กแบบเล็กเหลือเท่าเนี้ย
อยากหน้าเล็กอะเนี่ยอยากหน้าเล็กเท่านี้ <laughs> ดูดิเวลาถ่ายรูปแล้วเขาแบบ มั่นใจอะโอเคขอล้างหน้าก่อนรู้สึกว่านี้น่าจะ ตาน่าจะเป็นโทนชมพูอ่อนๆปะ เดี๋ยวหาพาเลตตาทุกอย่างที่มีทั้งหมดในโลกใบนี้เอามากองเรียงกันไว้ แล้วเราดูกันว่าเราจะใช้ของอะไรบ้าง มาทุกคน
ผมกำลังประกอบเครื่องให้การ์ดอยู่ มันยากอยู่นะ เอาดี เอาดี เอาดี
รับบทเป็นบล็อกเกอร์ก่อน
อะไรนะ
บล็อกเกอร์
บ็อกเบอร์
บล็อกเบอร์ สวยแล้วเห็นไหมเองก็ขี้อวยเกิน มาล้างหน้าก่อนเฮ้ยดูนะ reference นี้นะเองดูไว้นะ
ไม่น่าเหมือน
เองดูไว้เองดูไว้แต่จริงๆตามต้องสีฟ้าปะ
คือมันต้องใส่คอนแทคเลนส์เว้ย เอาวะล่ะ
กลัว เออเอาดิ
อย่าไปกลัวแค่คอนแทคเลนส์เขาใส่กันทั่วประเทศ
ลุงกระโปรงการสั้นปะดูก่อนเปิดในไลฟ์ปะ
ไม่เปิด อ่ะมึงมึงยกอ่ะมึงเปิดละ อืมจบ
มาตื่นเต้นว่ะ เราจะใช้ โหแต่เมื่อวานพูดไปสี่ชั่วโมงอะเสียงหายเลยอะ
จริง
เสียงแบบเสียงไม่มีเลยอะเมื่อวานใครดูไลฟ์พวกพี่พวกแกแชร์ พวกแกเม้นแชร์ทุกคนดีว่าเมื่อวานเนี้ยพวกแกได้อะไรกันบ้าง รอบต่อไปน้องๆคนไหนที่แบบดูไลฟ์พวกพี่ใช่ไหมจะได้แบบ เฮ้ยอยากฟังพวกพี่พูดบ้างอะอยากฟังพวกพี่เรื่องพูดเรื่องแบบนั้นมากอะคือการ์ดไก่ซุงอะจะพยายามแบบ ใส่เรื่องธุรกิจไปเว้ยเวลาทุกๆไลฟ์อ่ะจะมีการใส่เรื่องธุรกิจลงไปแต่ปรากฏว่าคนที่ดูไลฟ์สดส่วนใหญ่การ์ดอาจจะชอบเป็นน้องๆเด็กๆนักเรียนชอบให้ทำอาหารชอบให้แบบแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆพวกพี่อ่ะอยากไลฟ์เรื่องธุรกิจมากเออแต่น้องๆไม่ค่อยชอบไงแต่อยากเปลี่ยนให้พวกแกชอบเรื่องธุรกิจกันเว้ยเพราะว่ามันได้แนวคิดจริงๆไม่เชื่อเมื่อวานนี้ใครดูไลฟ์สดพวกพี่พวกแกบอกน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้ดีว่าพวกแกได้อะไรกันบ้าง
ให้ทำอาหาร จริง
อ่ะพูดเอาจริงๆนะเอาเรียวๆเอาแบบจริงๆว่าเมื่อวานที่ดูอะได้อะไรกันบ้างเออบอกทุกคนไป
การ์ดเสร็จแล้ว
มา เฮ้ยขอบคุณมีหมีด้วยเหรอ
เรียงมะ ไม่มีเอาไว้ชาร์จแบตแล้วมันเปิดไฟได้
อ๋อโอเค เห็นไหมการเป็นอยู่การใช้ชีวิตทัศนคติเออมันได้จริงๆนะ ตอนเนี้ยเริ่มละมาเริ่มจากตาม เตรียมงานผิวก่อนซุงหรือว่าเราเปิดคลิปวิดีโอตามเขาเลยปะ
แต่แดง
เย้คอมครับ
ไม่อยากได้จริงเนี่ยปลอม
คอมครับ
ดูหน้ารู้เลย
คอม
เฮ้ยการ์ดมีอาซาอิด้วยนะ
กินกินกิน ทุกคนเราจะเริ่มเตรียมงานผิวกัน ทุกอย่างจะต้องเริ่มจากการการเตรียมงานผิวก่อนซุงแล้วซุงไม่มาแต่งให้การ์ดวะ
อะไรนะ
ซุงไม่มาแต่งให้การ์ดวะ
ฉันรักเธอมาแล้ว
อืมสิวขึ้นด้วยยังไม่ได้กดเลย ซุงกัสจะไม่อ่านคอมเมนต์นะ เพราะว่ากัสจะต้องรีบแต่ง
ชาไทยเจ้าเดิม
ซุงอ่านคอมเมนต์ให้หน่อย ซุงคุยกับน้องๆเลยคุยกับคนดูเลย เพราะว่ากัสจะตั้งใจแต่งวันนี้
เอามาม่าปะล่ะ
ไม่เอา ซุงไปเร็วไปเร็ว
ซุงไปเร็วไปเร็ว <coughs> สวัสดี มากูมาละ ชานมเดิม ชานมที่มันมัน พี่จี้อยู่ไหน พี่จี้ไปรอเดบิวต์ครับ เป็นค่ายลับ เห็นว่าค่ายขึ้นต้นด้วยตัว L
เฮ้ย พูดได้เหรอ พูดได้เหรอ ได้ปะ
ยังรอพี่การ์ด ยังรอพี่การ์ดมาหา รอพี่ซุง หล่อจังจิบ
หึมึงอ่านคอมเมนต์อะไรของมึงวะ
คือวันเนี้ย คือต้องต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อทุกคนตอนเช้าอ่ะ แบบใครที่แบบแต่งหน้าใช่ไหมคะ แต่งหน้าไปโรงเรียนแต่งหน้าไปมหาลัยหรือว่าแต่งหน้าไปทำงานอ่ะ คือทาตัวเนี้ย แล้วไม่ต้องทาครีมต่อก็ได้นะ คืออันเนี้ยมันจะมี panthenol ใช่ไหม มันจะชุ่มชื้นอยู่แล้ว คือบางคนแบบหน้ามันมากๆใช่ไหมคะ
เนี่ยเนี้ยทามา
เออแบบใครหน้ามันมากๆใช่ไหมตอนเช้าไม่อยากทามอยเจอไรเซอร์เก็บมอยเจอไรเซอร์ทาตอนกลางคืนก็ได้
ตอนเช้า
แล้วตอนเช้าอ่ะใช้แค่เจ้าสองตัวนี้ก็ได้ แล้วลงกันแดด เออ อันนี้แค่ตัวนี้คือหน้าชุ่มชื้นแล้วนะ
มันมีแพชชั่นอลกับแพทโทเป็นตัวกักเก็บน้ำกักเก็บ
ใช่ เฮ้ยตื่นเต้นคืนนี้แล้ว
กักเก็บ
เฮ้ยต้องถามดิทุกคนมีคืนนี้มีใครรอแบบรอกดตัวนี้ปะ
มีใครรอ whitening เที่ยงคืนนี้ปะ
มีใครรอ whitening ปะ เนี่ยมัน
มีมีใครเคยแบบว่าเท็กซ์ไปบอกการไหมว่า ไอ้การเงาของมาขาด
มีค่ะ แฟนคลับฉันนี่แหละค่ะ
รอค่ะ รอรอกดค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ คนรอเยอะปะ
รอครับ ซุงผิวหน้าดีขึ้นมาก
รอรอรออุ้ยขอบคุณนะ ทุกคน
ฟันเหลืองว่ะ
คือเมื่อวานอะการ์ดเล่าเรื่องธุรกิจให้คนในไลฟ์ฟังไปเนาะ คนไม่ได้ดูเยอะหรอกก็เล่าให้ฟังไปแล้วทีนี้เนาะเขาบอกดูจบไลฟ์ปุ๊บอะคืออยากตุนเพิ่มเลยอะคือเขาเขาบอกว่า รู้สึกว่าพอฟังไลฟ์จบแล้วเราอะใส่ใจในแบบคุณภาพหรือว่า
แชร์ my face คือคนนึกว่าทำเล่น
แค่ mindset เออคนอะนึกว่าพวกเราทำเล่นกัน
ทำเล่นเอาสนุก ของจริงแล้วไม่ใช่เลย
ของจริงแล้วคือเจ๊งจริง
จริงๆเจ็บจริง
ของจริงเจ็บจริง เนี่ยค่ะทุกคนตัวเนี้ยสมมติว่าใครที่แบบว่าไม่ชอบทาครีมตอนเช้าใช่ไหมไม่ทามอยเจอไรเซอร์ตอนเช้าขี้เกียจทาอะไรเงี้ยคือทาตัวเนี้ย
ผม
แล้วจบ เพราะว่ามันเนี่ยเห็นป่ะการทาปุ๊บมันจะมีความชุ่มชื้นเลย
เนี่ย
นี่ไง
ห้า ห้าปีฟังสี่ชั่วโมงดีมาก
โอ้โหขอบคุณค่ะ
คืออันเนี้ยผมทามาตอนเช้า คือผมไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหน้าตอนเช้า มอยจะทาแค่ก่อนนอน แต่ว่าถ้าตอนเช้าผมจะเป็นคนที่ไม่ทามอย เพราะรู้สึกมันแบบเหนอะ ไม่ชอบอะไรเหนียวหน้า
เมื่อวานนี้มีใครไม่ฟังปะมีใครแบบไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์สดปะเออมีปะมีใครแบบว่าไม่ได้เล่าไม่ได้เข้ามาฟังไลฟ์สดไหมคะ
เซรั่มไว้ใช้ได้ตั้งแต่กลางวันกับกลางคืนเลยครับ
ใช้ได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลย
หัวอร่อยจริง ลองไหม
ไม่เอาไม่เอาวันนี้จะตั้งใจแต่งหน้า
อ่ะ จะให้ดูเล็บกัด ถ้ามันไม่เหมือนก็ กูว่าไม่เหมือน
เฮ้ยมึงกูว่าเหมือน
<coughs> แพ้ง่ายใช้ได้ครับ มีเดอร์มาสแกน มีใบรับรอง
เมื่อวานมีคนไม่ เฮ้ยนี่เมื่อวานมีคนแบบว่าไม่ได้ฟังอะไรนะกันบอกเลยโคตรพลาด
คืออันเนี้ยมึงต้องเอาบัตรอะแต้มตรงจมูกด้วย
เออใช่
ใช่ปะ
แล้วเฮ้ยเหมือนจมูกเขาจะมีความแบบ
จมูก จมูกมึงเป็นสีชมพูเนี่ย
จมูกเขาจะมีความเงาเงาหน่อยปะ
เนี่ย แล้วมึงก็ต้องแต้มไฝด้วย ไฝปลอมสองอัน
ไฟปลอม
ไฝปลอม
ไฟปลอม
<coughs> อยากได้ข้างหลัง ข้างหลังมันเป็นโฟมเลยเอาปะล่ะ ขายเอาปะหมื่นหนึ่ง
ทุกคนเห็นปะแกแนะนำเลยเว้ยทาตัวนี้ก่อนแล้วแบบ มันนอกจากช่วยเรื่องความขาวใช่ไหมคือมันชุ่มชื้นอะแล้วมันจะทำให้ผิวหน้าแบบเครื่องสำอางของเรามันแบบมัน glow ไปด้วยอะเพราะว่าเนี่ยผิวของเรามัน
ช้ำ มันช้ำดีกว่า
ผิวของเรามันฉ่ำอะเดี๋ยวรอมันเซ็ตก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะทากันแดด อ่ะ กัดว่า
ไม่ มึงต้องแปลงขนคิ้วให้มึงเป็นคนละสีด้วย เขาไม่ใช่คิ้วดำนะ
อ่ะฮะเขาเป็นคิ้วแบบน้ำตาลน้ำตาลปะอ่ะคิ้ว
กูแต่งให้ไหม
เออเดี๋ยวให้มึงแต่งให้
พี่ซุงขาวเวอร์ อย่างนี้แหละ ธรรมดา
คอนซีลเลอร์
คือจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนขาวนะ แต่แค่ผมตากแดดเยอะเนี่ยให้ดู คือผมเป็นคนขาวแต่แค่แบบ
คอนซีลเลอร์
ไม่ค่อยสนใจเรื่องแดดเท่าไหร่ก็เลยเดิน เมื่อก่อนเดินตากแดดเป็นเรื่องปกติ
มา เริ่มจากอะไรก่อนทากันแดดแล้วก็ลงรองพื้นคือเขาอ่ะกัดไปดูเทรนด์พี่สาวจีนเขาเว้ยคือเขาจะชอบทาแป้ง แบบ
แป้งขาวๆ
แป้งอะทาทาแป้งทับอะ
ไม่มันต้องแต่งหน้า overtone ตัวเองปะต้องแบบสว่างกว่าผิว
เออเหมือนเขาแต่งให้มันแบบ
เขาแต่ง overtone ตัวเอง
เข้มแบบขาวขึ้นปะ
คือปกติเราจะแต่งหน้ากันผู้หญิงจะแต่งหน้ากันตามโทนตัวเองใช่ปะที่ไปลองกันนะ
เหมือนเขาหน้าขาวอะ
อันนี้หน้าต้องแบบ overtone ตัวเองอะแบบบวก ศูนย์จุดห้า
แบบขาวขึ้นใช่ไหม
สวัสดีทุกคน
โอเค
พี่การ์ดหน้าเหมือนนางฟ้าบนสวรรค์ คือถ้าแปลแปลแบบแรกก็ดีอยู่ ถ้าแปลอีกแบบหนึ่งคือมึงตายหาแล้วแล้วมึงก็ไปอยู่ข้างบนอะ
เมื่อวานหนูฟังจนหลับเลยเอ้ย
เฮ้ยไม่มีคนอัดคลิปไปด้วย ไปฟังเป็นคลิปก็ได้
ใครอัดคลิปไปก็ถ้ามีท่อนมีมีท่อนไหนที่แบบว่าฟังเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทัดใจว่ะก็เอาไปลงนะเอาไปลงแล้วก็แบบเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบมานั่งฟังกันอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่การ์ดอะแนะนำเลยเว้ยแบบเด็กๆอย่างงี้ใช่ปะถ้าพวกแกอะยิ่งฟังเรื่องธุรกิจตั้งแต่เด็กๆเลยอะแบบเรียนรู้ธุรกิจตั้งแต่เด็กๆแบบค้าขาย หาเงินตั้งแต่เด็กๆอะคือแกจะมี mindset ที่แบบว่าแปลกไปจากเพื่อนจริงๆเว้ยแล้วถ้าแกฟังบ่อยๆอะมันได้อะไรจริงๆเว้ยเวลาที่แกโตขึ้นมาทั้งเวลาเรียนอยู่เรียนกำลังเรียนแล้วก็ถึงจะเรียนจบแล้วอะมันจะมี mindset บางอย่างอะ
ตอนเรียนน่ะผมมี mindset บางอย่าง
เออ
คือ ว่าไม่อยากแชร์เลย คือตอนเรียน
แชร์ไปเลยแชร์เลย
ตอนตอนเรียนเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นสองอันคือผมรู้แล้วว่าผมคงไม่ได้ใช้ปริญญาที่ผมเรียนเท่าไหร่ ในบางวิชา บางวิชาบางอย่างเช่น ประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย ผมไม่ผมไม่ผมผมคิดคำนวณอย่างแม่นยำและในหัว คือยังไงก็ไม่ได้ใช้ประวัติศาสตร์แน่นอน ฉะนั้นผมก็จะเอาแค่ผ่าน ในของประวัติศาสตร์ แล้วผมก็จะไปเอาพวก
โอ้ยโอ้ยซุงกระแดดตด
วิชาคำนวณแทน การ์ดมึงเลอะผมมึงทาผมทำไมเอ่ย
เออ อ่ะ มันจะหมดแล้วอะ อุ้ย
ได้รับไปงานรับปริญญาพี่เก๋ไหมไม่ชัวร์ครับเพราะสิบสี่วันเกิดผมพอดี ผมยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
อุ้ยวันเกิดซุงแล้วเหรอ
กี่ล้านอ่ะ ให้กี่ล้าน
อยากได้อะไรอ่ะวันเกิดปีนี้
ผมอยากรู้ตอนเนี้ย อายุเท่าไหร่ที่ดู ทุกคนพิมพ์อายุหน่อย
อ๋อ เออเราจะบอกว่าเวลาไลฟ์สดอะแต่ละเวลาอายุอายุไม่เหมือนกันอะ
มี มีรอบหนึ่งพี่พูดจนต้องไปซื้อลิฟต์กับบัตร
<laughs>
ไม่เราพูดทุกรอบเราจะแชร์ความจริงใจให้ดูไง ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามสิบหกยี่สิบสี่สิบ
หุยเยอะอ่ะตอนเนี้ย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบแปดสามสิบห้า สิบสี่ผมอยากรู้อีกอันหนึ่งมีใครเพิ่งรู้จักเราได้ไม่เกินหนึ่งเดือนไหม
เออมีมีไหมมีไหม
มีใครเพิ่งมาติดตามได้ไม่เกินหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอบนี้รอบนี้คนโตเยอะกว่ากัน
เฮ้ยดีใจอะ
มีค่าเราค่าเอ้ยนี่มีคนเพิ่งติดตามด้วยกัด
<laughs> เย
รู้จักมาหลายปีมีค่ะ
้
มีค่ะ
มีคนแบบเพิ่งเห็นเลยไหมคะแบบเพิ่งรู้จักเลย
อุ้ยสี่สิบสาม
ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าแบบเอ้ยประวัติพวกเราเป็นมาเป็นยังไง
หนึ่งปีมีค่ะ
อุ้ยกลายเป็นสิว
รู้จักได้สองปีติดตามตั้งแต่ลิกไม่ลิกมีค่ะเฮ้ยการ์ดเยอะอยู่นะ
อุ้ยลิกไม่ลิกนานมาก
ติดตามไม่ถึงหนึ่งปี ใครมีใครเกินแบบโอ้ถ้าเกินห้าปีต้องเป็นรุ่นผมแล้ว
มีใครมีใครมีใครติดตามแบบอ่ะเอาของการ์ดก่อนมีใครติดตามการ์ดมานานแล้วไหมแบบตั้งแต่สมัยการ์ดแบบ เจ็ดแปดปีที่แล้วอะตั้งแต่การ์ดขายของอะตั้งแต่มหาลัยอะมีไหมอะใครใครใครมีใครติดตามการ์ดคิดว่ากี่ปีละแบบมีใครแบบนานๆนานๆเลยไหมเห็นตั้งแต่แบบขายของตั้งแต่แรกๆเลยมีไหม
มหาลัยไหม รู้จักพี่ซุงเป็นสิบปี
ติดตามตั้งแต่ซันคิดซองหนูติดตามได้ห้าปีค่ะ ห้าปีเฮ้ย
ติดตามตั้งแต่พี่การ์ดโอ้โหติดตามตั้งแต่ซันคิดแบบซอง
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะ
ข้างหลังใช้ไม่ได้จริงครับของปลอม ติดตามพี่การ์ดน่ารักติดตามโอ้โห
แล้วแกบอกหน่อยว่าที่แกติดตามพี่มาห้าห้าหกปีอะรู้สึกว่าแบบแกว้าวปะแก
นี่ไงติดตามตั้งแต่มัธยม
<laughs> รู้แกรู้สึกว้าวปะ
ติดตามการ์ดตั้งแต่มัธยมที่ feel เหมือนดังเบาๆตอนนั้นเพิ่งเริ่ม
เออ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มแบบ ถ่ายรูปเขาจะมีเขาจะมีสมัยแบบเขาเรียกว่าอะไรกล้องฟุ้งฟิงเว้ยเมื่อก่อนฉันก็จะถ่ายกล้องฟุ้งฟิงบ่อยมาก
สนุก อยากขาวแบบพี่การ์ด
มาต่อไปคือฉันไม่ได้ทริคนึงมาเขา ลงคอนซีลเลอร์ก่อนลงรองพื้น
เอาเดี๋ยว
มันเขาต้องลงคอนซีลเลอร์ก่อนลงรองพื้นผิวมันจะเนียนกว่าปกติเว้ย
เคยเห็นพี่การ์ดเมื่อสี่ร้อยกาลเกต
เออ
คืออะไรวะ
คืออะไรวะ
ไม่รู้ในกลุ่มอะไรที่มึงไปปะ
อะไรอ่ะ
สามปีครับพี่การ์ดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ หนูเพิ่งเจอพี่ไลฟ์สดติดตามตอนรับปริญญา
อ๋อตอนรับปริญญาเฮ้ยก็นานเหมือนกันนะก็สองปีเอ้ยปีที่แล้วปะ
มันก็ไม่ได้
พี่รับปริญญาเมื่อไหร่วะปีที่แล้วปะ
กูว่ามึงจบมาหลายปีแล้วนะ
ตั้งแต่ TikTok พี่การ สี่จุดห้า ล้านโอ้โหนานเหมือนกันนะ นานมากแล้วสรุปน้องๆเขาไอ้นี่น้องๆเขาอายุเท่าไหร่นะที่เข้ามาดูเราอะ
อยากสวยแบบพี่การ์ด ส่วนใหญ่ประมาณยี่สิบบวกลบ แต่ว่ารอบนี้ส่วนใหญ่โตเมื่อวานอ่ะเมื่อวานอ่ะมีน้องเยอะกว่า รอบนี้รอบนี้ประมาณสามสิบเยอะยี่สิบก็เยอะยี่สิบกว่าก็เยอะ
อ๋อหรือเมื่อวานซุงเล่าถึงเมื่อวานน่ะการ์ดอะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าธุรกิจการ์ดเจ๊งแล้วการ์ดก็เล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเว้ยแบบเมื่อเมื่อวานน่ะคือ history เยอะมาก คือแบบสร้างทำหนังสือได้เลยอะของเมื่อวานน่ะเสียดายเข้ามาไม่ทัน
เขาบอกว่าอายุสามสิบสองติดตามมาหกเดือนแล้ว
อุ้ย
หกเดือนนี่คือนานมากเลยนะ
อุ้ยสีนี้น่ารักมากบอก
ไปไหนต่อคะไม่ได้ไปครับวันนี้จะเตรียมไลฟ์สดเที่ยงคืนนี้
ซุงเล่าไอ้นี่สิซุงลองถามน้องๆดีว่าแบบเอ้ยมีใครแบบอยากรู้เรื่องธุรกิจไหมคือเราจะพยายามแบบ หลังๆมาช่วงหลังๆอะทุกคนจะเห็นว่าพวกเราอะไม่ค่อยเล่นของเล่นละเดือนเดือนกันก่อนที่ผ่านมานานๆทีแบบนานๆทีนานๆทีเลยอะจะ
นานๆทีคือถ้าผมสั่งของแพงมาผมจะอยากเล่นเพราะผมอยากรู้ว่าของเล่นนะมันเพราะเพราะว่าอะไรถึงแพง
เออมันมันมัน เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงก่อนหน้าเนี้ยคือพวกเราอ่ะไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดด้วยเพราะว่าเดือนก่อนๆอะเนาะเราไม่ค่อยได้ไลฟ์สดกันเพราะว่าทำงานเยอะมากแล้วก็เลยแบบเลี่ยงก็เลยไม่ไลฟ์สดเพราะว่าการไลฟ์สดทุกคนทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเหมือนจะง่ายใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วมันจะใช้ energy เยอะมาก <laughs> ใช้ energy ในการพูดเล่นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะไม่ค่อยได้แบบ
อยากรู้ผ่านอุปสรรคไปยังไงบ้างคะ
พี่ซุงเฮ้ยเอาพี่ซุงบ้างไหม
เอาพี่บ้างไหม
เอาเอาพี่ซุงบ้างปะล่ะ
เริ่มจากอะไรดี
เออเอา
<laughs> เริ่มจากตอนไหนดีวะ
เอาพี่ซุงทุกคนทุกคนเชื่อเชื่อเชื่อพี่เหอะว่าพี่ซุงแม่งไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังเว้ยไม่ค่อยเล่าให้ที่ไหนฟังด้วย
เดี๋ยวผม
รายกงรายการแม่งยังไม่ไปออกเลยซุงอะ
เดี๋ยวผมจะแต่งเรื่องให้ฟัง
แต่งไม่ได้หรอกทำได้อย่างมึงอะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะแต่งเรื่องให้ฟัง
โอเค
รบกวน โอ้โหเม้นตอนนี้เม้นกันเยอะมากขายไปเรื่อยๆแล้วหมดไฟ เรื่องของผมใช่ไหมผมจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องของผมเป็นมายังไง คือต้องบอกว่าผมเนี่ย
เฮ้ยเทสก่อนว่าน้องๆอยากฟังหรือเปล่า เอออยากแกอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังแต่พี่ไม่เล่านะให้พี่ซุงเล่าเมื่อวานพี่เล่าไปแล้ว
ให้เล่าเรื่องการ์ดอีกมุมวะ
<laughs> ฟังอยากทุกคนพิมพ์ก่อนอยากรู้เปล่า
<laughs> อืม
อยากรู้ไหมหรือหรือ
อยากมากเอาทุกเรื่อง
จริงเหรอเอาดีๆคือพวกพี่ไม่เคยถามเลยเว้ยเพราะว่าพวกพี่คิดว่าพวกแกอยากดูพวกพี่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ enjoy อะ entertain อะไรอย่างเงี้ย
มึงยังดูอันนี้อยู่ปะ
ดูอยู่
อ่ะอ่ะ
นะให้กูดูอ่ะไอ้หายไปไหน
เอาอ๋อ อยากครับเด็กอินเตอร์ป้าพี่ซุง ผมจะเล่าให้ฟังคือจริงๆอะผมไม่ใช่เด็กอินเตอร์ผมคือเด็กนักเรียนไทยนี่แหละแต่ว่าแค่มีความคิดหนึ่งว่าถ้าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษกูตายแน่นอนเพราะผมต้องทำงานกับคนอังกฤษ
อยากรู้เห็นไหมน้องเขาอยากรู้กันเยอะแกเล่าเลย แกมาเล่าให้น้องๆฟังดิมันก็มีเยอะ
จริงๆ จริงๆมันมีจริงๆมันมีวิธีคือผมต้องบอกว่าผมมันเป็นคน
น้องๆที่อยากรู้อ่ะ
hyper มากอะไรที่เกี่ยว
hyper แปลว่า
hyper แปลว่าเป็นพวกที่อยู่นิ่งไม่ได้แบบขามันต้องกระดิกทั้งร้านนั่งแบบนั่งไม่ได้เอางี้ดีกว่าแบบนั่งนานๆไม่ได้ใช่ไหมปัญหาก็คือว่าผมอ่ะเป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือ เลยน้อยมากแบบน้อยแบบน้อยมากๆหนังสือผมจะไม่อ่านเลย ซึ่งเรามีทริคด้วยนะเอาเอาใกล้ตัวก่อนภาษาอังกฤษเขาบอกว่าจะเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยจะรู้ภาษาอังกฤษต้องต้องอ่านหนังสือ
เอาล่ะ เปิดประวัติซุงสตาร์วินในช่องไลฟ์สดของการ์ด
น้องซุงหน้าใสมากคือตอนนี้ผมทาเช้าเย็นอะผมบอกเลย
อ่ะเล่าต่อ
เริ่มแบบว่าเริ่มติดละ
อ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
แค่ยื่นฟองน้ำน้องซุงลุกเลยคือดีอะไม่คือมันยื่นทุกวันพี่มันยื่นทุกวันมันยื่นให้ผมทุกวันคือผมทำมันจนเป็นแบบ automation อะ
ต่อต่อต่อ
ต่อคือผมมาเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเลย
ผักกินใช่
แล้วก็อ่านไม่ได้ด้วยคือถ้าเวลาอ่านอะผมจะต้องเดินไปด้วยอ่านไปด้วยอันนี้คือข้อเสีย แต่ว่าข้อดีของผมอะคือผมค่อนข้างจำอะไรได้เร็วมากสมมุติว่ามีมีกระดาษมาให้ใช่ป่ะมีตัวเลข
เอาคลิปนี้ไปพากดิ
เออเออมามา
นี่คือแม่ที่อุ้มเกตอยู่ ซึ่งเกตเป็นแฝดกับกัส เกตเป็นชายกัสเป็นหญิง ซึ่งเกตกับกัสเกิดในปี สองห้าสี่ศูนย์